คนท้องดื่มกาแฟได้ไหม พอตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่หลายท่านก็หยุดดื่มกาแฟนะคะแล้วหันไปดื่มโกโก้หรือชานมแทน เพราะกังวลว่าการดื่มกาแฟเนี่ยจะกระทบต่อทารกในครรภ์แล้วก็ขณะตั้งครรภ์ค่ะ แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่คุณแม่ต้องควบคุมไม่ใช่เรื่องของการดื่มกาแฟนะคะ แต่เป็นต้องควบคุมระดับคาเฟอีนที่ได้รับในแต่ละวันค่ะ ซึ่งก็มีข้อมูลบอกไว้นะคะว่า คุณแม่ตั้งครรภ์ควรได้รับคาเฟอีนต่อวันไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวันในเครื่องดื่มทุกชนิดค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ เครื่องดื่มทุกชนิดที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก็จะมีฉลากบอกระดับคาเฟอีนไว้ค่ะ แต่ก็มีเครื่องดื่มบางชนิดนะคะ ที่ไม่ได้บอกระดับคาเฟอีนเอาไว้นะคะ เช่น กาแฟสำเร็จรูป 1 แก้วเนี่ยจะมีปริมาณคาเฟอีน 95 มิลลิกรัมค่ะ ชา 1 แก้ว 60 มิลลิกรัมค่ะ น้ำอัดลม 1 กระป๋อง 30 มิลลิกรัมค่ะ และน้ำอัดลมกระป๋องที่เป็นซีโร่นะคะ เท่ากับ 45 มิลลิกรัมค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรควบคุมระดับคาเฟอีนนะคะ ไม่ให้เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ เพื่อสุขภาพของคุณแม่แล้วก็สุขภาพของทารกในครรภ์ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ